สวัสดีค่ะพี่น้อง หนีควันเหม็นยาสูบ สวัสดีนะคะพี่น้อง พบกับช่องก้อยเรืองแสน ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าตรงที่เราซื้อช็อกโกแลตนะคะ อืม มีแดดอากาศดีมากเลยวันนี้ร้อนมากเลย ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ปอกับพี่ติ๋มบางหันนี่ โอ้ยเกือบล่ม ว่าจะไปดูน้ำยาสระผมนะเนี่ย อืม คือสิบ่มีดอกสีหน่อไม้นี่ ยาวเบิดแล้วล่ะ บ่มีดอกพี่น้อง เออ นี่เด้หน่อหนึ่ง หน่อใหญ่อยู่เดะนี่ เออ หน่อใหญ่อยู่ นี่นะ เออ นี่นะ ตัวนี้แล้วนะ แกงแซ่บนี่นะพี่น้อง มื้อนั้นแกงแซ่บแซ่บ มัน มันเป็นหน่อไม้ มัน อัน มันตัน ส่วนมากหน่อไม้ทาง ทะ มันสิโกนน่ะนะ มัน มัน มันโกนมันก็บ่ค่อยแซ่บปานใด แต่ว่าตัวนี้มันตันคือบ้านเรา เห็นสังเกตแหนงหน่อไม้บ้านเรามันสิตันเดะ ยามทุบเป๊ะเป๊ะเป๊ะแซ่บนี่นะ ตัวนี้นะ หน่อทางนี้นะ มันใบ ใบใหญ่คือกอไผ่บ้านเรานี่นะพี่น้อง ใบมันใหญ่ มันละแกงแซ่บนี่นะ ทุบเป๊ะเป๊ะนี่เดะ หน่อขึ้นมาสองสามหน่อพอกระเทินเขาบ่เอาเจ้าดอก ข้อยมาส่องเบิ่งซื่อซื่อ ว่าสิมาซื้อของแอคชั่นเพิ่มก็ของหลายพี่น้อง เออ เห็นบ่ เขามาทำความสะอาด น้ำพุ น้ำพุ <chuckles> ไปฮอดแอกชันพี่น้อง ก็บ่ได้ว่าสิมา เอา อั่น ช็อกโกแลตกับเอา อั่น มาเบิ่งร้านน้ำหอมมันบ่ทันเปิด ข้อยคือสิบ่ซื้อดอก เบิ่งแล้วว่าสิเอา ข้อยสิซื้อดีบ่วะ ซื้อแล้วก็มา กะเบิ่งคำนึงกระเป๋าเจ้าของ เอ้า สิลากไปจั่งใด เพราะว่าถือขึ้นเครื่องหั้นก็พอแรงแล้วนะ สองใบ ใบหนึ่งสะพาย ใบหนึ่งหิ้ว แล้วก็ใบน้อย อืม มันเยอะ มีแต่แนวอยากได้ เอาไปได้ส่ำเอาไปได้ล่ะ ไปหลายก็ มัน มัน อั่น มันถือไปได้บ่หลาย ได้แค่ยี่สิบกว่า เทิงของฝากกระจุกกระจิก ช็อกโกแลตให้ยายกับอันนั้น คุณแม่ คุณแม่ก็มักกินเด้อช็อกโกแลต ผู้เฒ่าเนาะบางเที่ยกินฮอดกับข้าวพู้นเด้อ อืม ดอกไม้ก็งามอยู่เด้อพี่น้อง อืม ร้านก็คงเริ่มเปิดแล้วนะคะ ค่ะ ร้านนี้ก็เปิด อืม ร้านตัวนี้บ่ทันได้เปิด เป็นหน้าปก โทรศัพท์มันอยากแตก ไปเฮ็ดอยู่บ้านเราเอา อือ มันแตกหน่อยหนึ่ง อืม มันแตกหน่อยหนึ่ง เริ่มเปิดแล้ว พาพี่น้องมาย่างเหินในเมือง สิมาซื้อน้ำยาสระผม เก้าโมงครึ่งแล้ว อ้าว อ้าว ก็เก้าโมงครึ่ง อ๋อ เปิดเก้าโมงครึ่ง ใกล้แล้ว ใกล้แล้วจะเปิดแล้วพี่น้อง อืม นี่ อ๋อ เปิดแล้ว นี่แหละพี่น้อง นี่นะ ครีมสระผม หนึ่งบวกหนึ่ง อ๋อ โอเค หนึ่งบวกหนึ่งอยู่ ก็จะเอาอันนี้นะคะ แนวสระผม ต้องกินวิตามินซีนะคะ นี่ค่ะ พี่น้อง วิตามินซี หากบำรุงเนาะ พอมีเหือมีแฮง <coughs> นี่ก็เป็นพวกยา วิตามินต่างๆ ซื้อไปให้พ่ออยู่เดะ ที่ถามเบิ่งว่าอันใดวิตามินที่ ที่เราเคยกิน เพราะว่าซื้อมันหนึ่งบวกหนึ่งเนี่ยค่ะพี่น้อง ซื้อไปให้ตา อันหนึ่งก็สิไปให้ย่าอยู่ลาว อันหนึ่งสิให้พ่อ ซื้อเรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้อง เป็นอันว่าเรียบร้อย โอ้ ย้อนแสงเดะนี่นะ อืม ย้อนแสง หน้าบวม นอนหลายบ่จักพี่น้อง อืม เด็กน้อยก็ได้ อ่า พี่น้องอยู่ดีมีแรง พ้อกันคลิปหน้าเด้อ นะคะ คลิปนี้ย่างในเมืองซื้อวิตามิน ซื้อน้ำยาสระผม ครีมสระผม พ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ